กราบสวัสดีมิตรรักแฟนทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะมาพบกันอีกเช่นเคยจ้ะกับนางสาวเมรีคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือยังโสดนะจ๊ะโอเคจ้ะทุกคนจ้ะวันนี้นะคะน้องเมรีพาทุกคนมาอยู่กันที่เกมนี้จ้ะมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือว่าเกมห้างนะคะห้าง PG ของเรานั่นเองไปวันนี้ไปช้อปปิ้งกันจ้ะ จะเป็นยังไงจะปังแค่ไหน เรามาลุ้นกัน ช้อปปิ้งปังๆไปเลย อ่ะยาวไปจ้ะวัยรุ่น ชีสมา โอ้โห30 บาทจอดเลย ยังไงจ๊ะอ้าวหมุนฟรีเข้าไหม โอ้โหมาแล้วมาแล้วไปจ้า เปิดหัวสวยๆเลยวันนี้ สวยงาม คูณ8ไปจ้า 1,700จ้า โหมาเลยดอกนี้ สเต็กมาโอ้ยเนื้อมา คูณ10โอ้ย บัสซิวา ก้อนโตรับไป 2,940 บาทเลยจ้ะ เอาไปกันต่อเลยนะจ๊ะ อางุ่นอางุ่นแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล คูณ5ไปจ้ะ ยังไงต่อสิ เอา ยังละสู เป็นแนวนี้ เอา โอ้ เหมือนจะดีโอเคดีกว่าไม่ได้ 5,178 บาทไปกันต่อเลย ยาวไปวัยรุ่น เป็นไง มาอีกไหม มาอีกไหมจ๊ะ อีกหนึ่งตัว โอ้โหสองตาติดๆมาแก้มือดอกนี้แหละไปหมุนฟรีต่อเลยจ้ะ เอา ล็อบสเตอร์มา คูณ20จัดหนักจัดเต็มมาก้อนโต 2,400 บาทจ้ะขอบใจหลายๆเด้อจ้ะ คนมันรวยอะเนาะปังๆจ้ะเดินห้างแบบปังๆแบบสับแบบใหม่ ไข่มา องุ่นตามมา กล้วยมา คูณ25ไป ไปจ้ะ ล็อบสเตอร์มา เนื้อมา คูณ6ไปจ้ะ สวยงาม สุดท้าย นมมา คูณ5ไปจ้ะ ไปรวมรางวัล 4,335 บาทจ้ะไปกันต่อเลยจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะทุกคนจ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องเมรีด้วยนะจ๊ะหมุนฟรียังไง ปังไหมปังไหมล่ะหมุนฟรี จอดโอ้โห ก็3ตาติดไปเลย อะไรจะปังขนาดนั้นล่ะจ๊ะ ไม่รีรอไม่รอรีแล้วไปเลย ไข่มา คูณ8ไป60 บาท ยังไงต่อ อ้าว ไหลไปแล้ว ชีสมา คูณ20ไป750 บาท ไข่มา ไข่ตามไป กล้วยมา คูณ5ไปจ้ะ ชีสมาแล้ว กล้วยตามมา คูณ7ไปจ้า สวยงาม คูณ5ไป สุดท้าย รวมรางวัลจ้ะ 1,725 บาทโอเค ยังไง กล้วยมา15 บาท เอาเงียบละ เฮ้ยสุดท้ายยังไง เฮ้ย อางุงมาลุ้นต่อ หรือว่า โอ้โหมาได้ทันเวลาพอดีโอ้โหหมุนฟรีเข้า4ดอกติดติดกันเลยอะทุกคนจ้ะ ไป เอา ชีสมา ไข่มา นมมา โอ้โหคูณ10ไปจ้ะ โอเค ไข่มาอุ้ยไข่สั่นส้ม <laughs> องุ่น คูณ5ไปสวยงาม120 บาท อ้าวปังปังหน่อยจ้าปังปังหน่อยจ้า เฮ้ย ยังไง หมุนฟรีเพิ่มมาอีก5จ้ะ ยังไงจ๊ะ ขอตังปังปังหน่อยจ้ะแตกๆหน่อยจ้ะ คูณ50ไปดิ ยังไงไข่โอ้ยไข่ละส้ม อะไข่ไข่มาจริง แอปเปิ้ล อะซีดมาซีด โอ้โหดอกนี้ กล้วยนมไข่มากันเต็มๆเลย คูณ5ไปจ้ะ แอปเปิ้ลมา อางุ่น โอ้โหคูณ50ไป สวยงาม ไข่มา ยังไง คูณ5 37 บาท ยังไงฮะองุ่นมา คูณ5ไป สุดท้าย แอปเปิลมา คูณ7ไป รวมรางวัลกัน 4,140 บาทนะจ๊ะ โอเคจ้ะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้นะคะน้องเมรีก็ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีจ้า